นี้ภรรยาผมจะมาทำพายลูกตาล เริ่มต้นที่แป้งและเกลือช้อนใหญ่อาจจะตกใจน้ำตาลไอซิ่งนะ แล้วก็ใช้เนยจืดนี่ก็ต้องเป็นเนยเย็นๆแล้วก็มา หั่นเป็นก้อนเล็กๆเป็นเต๋า
แต่มันก็ต้องเอาออกมาก่อนนะ ถ้าเย็นมากๆมันจะแข็ง
หั่นไปทำไมก็ไปผสมกับแป้งแบบนี้แล้วก็สับสับสับเพื่อให้แป้งกับเนยเข้ากันดี จนได้เนื้อประมาณนี้ หลังจากที่ได้เนื้อตามที่ต้องการแล้ว แล้วก็มาผสมส่วนผสมเปียกกัน ก็จะมีน้ำเปล่าไข่แดง น้ำส้มสายชู
ที่หก
นะฮะแล้วก็คนคนคนให้เข้ากันหลังจากนั้นแล้วก็ไปผสมกับส่วนผสมแห้ง ก็จะมาคนคนคนให้เข้ากัน แต่ว่าไม้พายก็บอกว่าไม่ไหวแล้วเหนื่อย ไม้พายไม่อยู่เราก็ต้องใช้มือนะ
จริงๆก็ต้องใช้มืออยู่แล้วนะ
เอาเหรอ <laughs> พอเนื้อกำลังเริ่มเข้าตอนนี้เราก็มานวดบนโต๊ะจนได้เนื้อที่ต้องการหลังจากนั้นเราก็ต้องเอาพายไปแช่เย็นเพื่อให้เนื้อเซ็ตตัว เพราะว่าแป้งอ่ะมันมีเนยเยอะนะ ถ้าอากาศถ้ามันร้อนมากๆมันก็จะเยิ้ม
มันเหลียวปั้นไม่ได้
ใช่มันจะออกมาแล้วก็มารีดให้ได้ความหนาที่ต้องการ แล้วก็ พลิกไปพลิกมา
นี่มันคือเทคนิคในการหยิบขึ้นมานะ
ใช่พลิกไปพลิกมาทำไม เอามาใส่พิมพ์ไงล่ะ <laughs> ใส่พิมพ์แล้วก็จะมาจัดให้มันเข้านะ แต่ว่าแป้งมันก็ไม่พอดีแหละ แล้วก็อาจจะไม่เข้าเชฟ เราก็เลยต้องมาแก้ไขแล้วก็กรุให้มันพอดีแบบกับพิมพ์เรา
มันไม่ได้เรียกการแก้ไขนะ ตั้งใจไว้อยู่แล้วจะทำแบบนี้
แล้วก็มากรุนะปะตรงส่วนที่ขาดไปให้ครบ แล้วก็กดให้เข้ากับตัวลอนของพิมพ์ แล้วก็ให้ขนาดมันพอดี ส่วนที่เกินเราก็ใช้ตัวพายซิลิโคนตัดออกแบบนี้แบบนั้น แล้วก็กดให้เสมอกัน หลังจากนั้นเราก็มาทำไส้พาย เริ่มต้นที่น้ำเชื่อม แล้วก็แป้งข้าวโพดกับเกลือนิดหน่อย น้ำเชื่อมที่เราใช้อ่ะก็จะเป็นน้ำเชื่อมจากตัวลูกตาลเชื่อมในกระป๋องเลย นี่ก็ใส่ลูกตาลลงไป ตามด้วยลูกชีสคนให้เข้ากัน แล้วก็เติมน้ำแป้งอีกสักนิดนึงเพื่อให้ได้ความข้นที่ต้องการ ปรุงรสพอเสร็จแล้วแล้วก็เติมเนยลงไปเพื่อให้ความหอม มีใส่เนื้อมะพร้าวด้วย
ออกมาหน้าตาแบบนี้เลย
ตัวแป้งอ่ะเราก็อบมาก่อนรอบนึงนะ แล้วก็มาทาไข่อีกทีนึง เพื่อนำไปอบรอบที่2ให้ตัวแป้งเนี่ยไม่ดูดน้ำเชื่อม หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมตัวแป้งที่ใช้ตกแต่งข้างหน้ากัน เราก็จะใช้แป้งพายที่เหลือเนี่ยมาหั่นเป็นเส้นๆแบบนี้ เส้นที่สั้นแล้วก็ต่อให้ยาวนะ เพื่อให้ได้ขนาดที่พอดี หลังจากที่เราได้เส้นๆเนี่ยมาครบแล้วตามต้องการ แล้วก็เอาเนื้อพายที่เย็นแล้วใส่ลงไป
ไส้พาย
ใช่พายฮ่าพอเกลี่ยให้ทั่วแล้วเนี่ยเสมอกันเราก็เอาแป้งที่เราเตรียมไว้มาเรียงให้สวยงาม เราก็ตั้งใจจะทำรูปตารางแบบนี้แหละ หลังจากที่ได้เชฟที่ต้องการ เราก็จะมา finalize กันด้วยน้ำไข่แดงทาด้วย egg wash นะ เพื่อให้เวลาอบออกมาเนี่ยขึ้นสีสวย สวยเหมือนภรรยาผมอีก อันนี้ที่สุกแล้วนี่ออกมาแบบนี้เลย แป้งพายก็สีเหลืองสวยงาม อาจจะมีดำๆไปบ้าง ไม่เป็นไร <laughs> โอ้โหหลังจากที่ออกมาแล้วเราก็เอาต้อพายไปแช่เย็นนิดนึงนะ เพื่อให้เนื้อมันเซ็ตตัวก่อนที่เราจะเอามาตัดแบบนี้ที่บ้านเราก็มีมีดที่เหมาะสมสำหรับการตัดพายซะด้วยเราก็จะแบ่งออกมาเป็น 2 ชิ้น 4 ชิ้น 4 ชิ้นแล้วก็ยังไม่พอก็เป็น 8 ชิ้นไส้พายก็จะออกมาเป็น แบบนี้โอ้โหน่ากินเนอะเยิ้มเชียวไส้แน่นสุดๆไปเลย แล้วก็แพ็คเก็บใส่กล่องนะ จะได้อยู่ได้นานๆ นานขนาดไหนนะหรอ นานขนาดนี้แหละ8กล่องไปเลย เอ้ย4กล่องไปเลย กินกันไปยาวๆ และนี่ก็เป็นพายลูกตาล
พายกินล้านปี